เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ่า พูดอะ เอาสั่น หยุดน็อกตาย
อ่ะ
ตายซุ้ง มันร้อยกว่าฝุ่น เออ นาย มามา
หน้าเก่าหน้าเก่าเอา ช่วงกินได้หลายกว่านี้
พระออกให้เล่าทายเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวมีผักมาใส่
อืม
<laughs>
เออ
ตายบน
ใส่หลายหลายมัน บ่ได้เข้าประมงเขาเลย
หกหมื่นครับ
ได้กี่โลแล้ว
ได้เท่าใดเขาก็สิเปิดปาดออก
ห่วยหัวกระปาดออกไปแปดสิบกิโล
ได้แปดสิบโล
อันนี้รอบสองนี่จ้ะ
รอบสองครับ
ไงของเข้าข้าม รับสลาย
สองร้อยแปดสิบเขาไปส่ง เขาขายปากบ่ออยู่นี่ก็สอง
ทั้งเป็นพ่อค้าทั้งเป็นผู้เลี้ยง ปีนี้ไปบ่รอด แย่อยู่ครับ เริ่มตายมาประมาณ ตั้งแต่วันที่ที่อันสองที่สองเดือนนี่แหละครับ ว่าน้ำคลองสิมาทุเทียนสิมาแล้วนะครับเพิ่นก็สิปล่อยแล้ว ปีนี้ เป็นวิกฤตแนวไรแล้ว อากาศร้อนพร้อม อากาศก็เปลี่ยนแปลง ฝนกะ เป็นไงฝนตกมาแห่งนอกได้ครับนี่
โควิดพร้อมร้านอาหารบ่เปิด
โควิดพร้อมร้านอาหารกับปิด
อืม
อันนี้พวกนั่งขายหิมทางก็ได้ขายอยู่ครับ ร้านอาหารนี่ คนบ่เขาเขานั่งปานใดครับขายริมทางกับอันพวกเขาทรงมีปัญหาหลายครับเรื่องน้ำนี่แหละครับ เรื่องน้ำที่ปิดคลองโดน ปิดน้ำคลองโดน แล้วก็ตายนี่ โอ้ยบ่มีผู้มาดูแลบ่มีผู้มาซอยเหลือจักอย่างจักแนว ลงทุนบ่แม่นน้อย เครื่องปั่นน้ำเครื่องสูบน้ำบาดาล ทุกอย่างมีแต่ลงทุนอย่างเดียวถึงมาเกิดวิบัติภัยจังซี่แล้วก็ขายยากมีแต่สิลบทุนครับ
อืม
ผมลงเจ็ดหมื่นกุ้งอ่าเศรษฐีนี่ล่ะได้กำไรสองแสนกว่าบาท
ปีนี้ล่ะ
ปีนี้ขาดทุนสองแสนทางน้ำสองอากาศสามโควิด มันก็ได้คาราคาซังจังซี่แหละครับ ทุกรายผู้นังคนสอนปั๊บนี่ว่าสิได้จักห้าสิบหรือร้อยได้เศร้าเก็ดหนองก็บ่ได้ตายจม อยากให้ประมงมาช่วยเหลือแหล้วครับ ว่าประมงผมก็เฮ็ดประกันประมงไว้ว่ามีภัยอหย่างต่าง ๆ ประมงก็สิมาช่วยเหลือต่าง ๆ นี่บ่เห็นมาเลยครับนี่ มันตายจังซี่ควรที่สิโอ้ขาดทุนหลายชดเชยให้ คือจังว่าภัยแล้งของชาวไร่ชาวนาในนี่ประมงนี่ ก็ควรที่สิพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ